โอเคครับผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับพบกับผมนะ SacrificeGamer เจ้าเก่าเจ้าเดิมเลยครับและคุณกำลังอยู่เกม FIFA 23 นะครับผมอยู่กับลงกาบัญชาเมฆ part ที่ เจ็ด แล้วนะครับและก่อนที่ไปรับชมให้อย่าลืมฮะช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของช่อง SacrificeGamer ด้วยนะครับ part นี้ขอ หนึ่งร้อยไลค์เหมือนเดิมครับและขอคนละหนึ่ง Subscribe ครับพาช่องผมไปถึง สองหมื่น sub กันด้วยนะครับคุณผู้ชมเรามาลุยกันต่อเลยดีกว่าครับคุณผู้ชมเกมแรกของคลิปนี้ครับผมเราอยู่กันในศึกบอลทีมชาตินะครับผม อี ซี Qualifier นะครับผมรอบ group stage ก็จะไปก็ไปลุยพร้อมกันเลยครับเจอกับสวีเดนครับผม นี่ครับคุณผู้ชมฝั่งเรานี่นักเตะนี่กองหน้าเป็นแฮร์รี่เคนนะครับผมปีกขวาบูกโยซาก้าปีกซ้ายมาคันแรดฟอร์ดครับกองกลางจูดเบอร์ริแฮมดีแคนไรท์แล้วก็เมสันเมาส์ครับกองหลังโทโมริจับคู่กับสโตนแบ็คขวาเทรนต์แบ็คซ้ายชิเวลและโกครับผมลงกาบัญชาเมฆนะครับส่วนทางด้านสวีเดนครับผมกองหน้าครับผมเกียวเครสจับคู่กับอีซักนะครับกองกลางมีเซเลเซนจับคู่กับฟอสเบิร์กปีกขวาโฮมปีกซ้ายลาซันครับกองหลังดีเดเลฟจับคู่กับเฮียนครับแบ็คขวาเอเดสันแบ็คซ้ายครับผมคุนมุนซันและโกครับผมโอเซนครับก็จะไปก็ไปเลยพร้อมกันเลยดีกว่าครับไปฮะ มาครับคุณผู้ชมอยู่กันในศึก ทีมชาตินะครับ เป็นรอบคัดเลือกครับว่าจะได้ไปเล่นบอลเอ่อยูโรหรือเปล่าหรือบอลโลกวะ <laughs> น่าจะบอลยูโรนะครับผม อ่า มาดูครับว่าเกมนี้ลงกลางทำอะไรบ้างครับเรตติ้ง เจ็ดจุดห้า นะครับผมแล้วก็เซฟให้ได้มากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ห้ามโดนยิงเกินสองประตูนะครับผมโอเคได้เลยครับผมแล้วก็ไปลุยกันเลยดีกว่าครับ มาเลยจ้ะพร้อมจ้ะ แล้วบอลมาที่ราซันครับจ่ายมาที่ จังหวะนี้เกียวเครสเกียวเครสจังหวะนี้แทงมาต่อให้ที่อีซักและอีซักจังหวะนี้ยิงลูกนี้โอ้โหลงกาเป็นไงโลเซฟไปดิ มาให้ที่แรดฟอร์ดเบลลิงแฮมจังหวะนี้โอ้โหแทงทะลุไปก็ มันไม่ตรงครับ อ้าวแต่จังหวะนี้ตัดได้ครับผมบอลไปต่อที่บูโกโยซาก้าซาก้าตบมาจุดนี้บอลมาให้ที่เมาส์และตบมาที่เมาส์ยิงลูกนี้โอ้โหแรดฟอร์ดมึงไม่ยิงเองวะ บอลเข้าทางที่โฮมครับต่อมาจังหวะนี้ครับมาให้ที่เกียวคเรส เกียวคเรสพาสปริงขึ้นมาครับผมและเอาไงต่อครับ มาให้ที่ทางด้านของฟอสเบิร์กและแทงมาจังหวะนี้มาที่อีซักและอีซักจังหวะนี้เลือกยิงไปตรงนู้นโอ้โหยังเซฟได้ครับผมลงกา สวยอะแรดฟอร์ดมาให้ที่เมาส์เคนแรดเมาส์แล้วเมาส์แทงมานี้บูโยซาก้ามาต่อที่แรดฟอร์ดแรดฟอร์ดแทงมาที่ซาก้ายิงลูกนี้โอ้โหชนคานอีกแล้ว และโอ้โหโดนเคลียร์ออกมาครับ เคนตบคืนมาต่อจังหวะนี้มาที่จูดเบลลิงแฮมเบลลิงแฮมจ่ายมาต่อให้ที่ซาก้ายิงลูกนี้โอ้โห โอเซนเซฟได้เย็ดแค่ไม่ได้สักที และบอลนะจังหวะนี้สวยงามครับมาให้ที่เบลลิงแฮมมาต่อที่แรดฟอร์ดเคนเคนแรดฟอร์ดและแรดฟอร์ดจ่ายมาให้เคนยิงลูกนี้โอ้โหโอเซนเหนียวจัด บอลมาที่จูดเบลลิงแฮมเบลลิงแฮมจังหวะนี้เอาไงครับแรดฟอร์ดครับออกข้างมาที่ชิเวลและชิเวลจังหวะนี้ตบคืนมาสวยมาที่เบลลิงแฮมเบลลิงแฮมต่อมาอยู่นี้แฮร์รี่เคนและมาที่เมาส์ยิงเรียบร้อยครับผมหนึ่งศูนย์โอ้โห จากนักเตะใหม่ของแมนยูครับผมเมสันเมา สุดจัด นี่ครับบอลจังหวะนี้ครับผมจ่ายมาต่อถึงทางด้านของอา
Space in the box.
จูเบงแฮมครับและมาที่เมสันเมาส์ลูกนี้ครับผมแฮร์รี่เคนโอ้โหสวยงามจริง นี่ครับดูอีกทีฮะแฮร์รี่เคนจ่ายมาครับผมแล้วก็เตะซ้ายครับเมสันเมาส์โอ้โหคมจัด อ่าครับแล้วบอลมาที่ลาซันครับ ลาซันจ่ายมาต่อจังหวะนี้มาให้ที่เกลคเรสและตัดมาได้แต่บอลยังเข้าทางและบอลมาจังหวะนี้โดนแล้วล่ะลูกนี้โอ้โหลงกาบอกซาบาย อ่าแล้วจังหวะนี้เมสันเมาส์เปิดมาจังหวะนี้ก็โดนหัวทิ้งไปครับ บอลย้อนกลับมาที่จูดเบลลิงแฮมเทรนต์มาต่อให้ที่เมาส์และมาที่ซาก้าซาก้ามาที่เมาส์และเมาส์จังหวะนี้คืนที่ซาก้ามาที่แฮร์รี่เคนเรียบร้อยโอ้โห สองศูนย์ครับจากแฮร์รี่เดอะเฮอริเคน โอ้นี่ครับบอลจังหวะนี้ครับผมจ่ายไปจ่ายมาครับผมมาที่ซาก้าแล้วคืนมาที่เคนแล้วดูว่าเคนยิงโอ้โหเบาๆเข้าไปเลย อ่าแล้วบอลเปิดมาครับผมจังหวะนี้อีซักจะโหม่งไว้ไม่ได้ครับผมบอลมาต่อที่แฮร์รี่เคน แฮร์รี่เคนแทงมาจังหวะนี้ครับผมโอ้โหสวยมากครับซาก้าซาก้าตบมาจังหวะนี้มีเมสันเมาส์รออยู่แล้วมาที่เคนอีกทีแล้วมาที่เมาส์และมาตอนนี้จูดเบลลิงแฮมยิงโอ้โหสามศูนย์ครับโอ้โหอิ่มๆเลยฮะจังหวะนี้ โอ้นี่ครับดูครับบอลจังหวะนี้ครับจ่ายมาถึงทางด้านของเอ่อ จูดเบลลิงแฮมแล้วดูฮะซัดโอ้โหโกเอาไม่อยู่จริงครับ และบอลย้อนกลับมาจังหวะนี้ยังเข้าทางสวีเดนบอลมาที่วิกตอร์ลินเดเลิฟครับและจ่ายมาจังหวะนี้ฟอสเบิร์กฟอสเบิร์กยิงเลยครับลูกนี้โอ้โหลงกายังเอาอยู่เป็นไงล่ะโอ้เกมนี้นี่เขาเหนียวจริงๆและบอลย้อนกลับมาคูลูเซฟสกี้ครับต่อมาอยู่ที่อีซักเซฟคูลูเซฟสกี้ครับอีซักอีกที คูลูเซฟสกี้ และมาจังหวะนี้ครับผมอีซักหลบมาแล้วเปิดออกข้างมาอย่างนี้บอลมาที่แอนเดอร์สัน และตบออกข้างมาอย่างนี้คูลูเซฟสกี้มาที่เคซันแล้วมาที่อีซักเจ้านี้โอ้โหลงกาเป็นไงล่ะเซฟรัวๆและบอลเปิดมาจังหวะนี้ก็เรียบร้อยสิครับลงกาและก็หมดเวลาครับผมโอ้โห เป็นไงอังกฤษครับชนะสวีเดนด้วยสกอร์สามประตูต่อศูนย์ครับ clean sheet clean sheet วันนี้มาฟอร์มดีไว้ลงกาถือว่าใช้ได้ นี่ฮะเดี๋ยวรอดูสถิติส่วนตัวของลงกาดีกว่าครับสำหรับเกมนี้ดูซิว่าเป็นยังไงบ้างนะครับผม โอ้โหพอทีมชาติเล่นดีครับนี่ฮะลงกาครับเรตติ้ง เจ็ดจุดศูนย์ ครับได้เล่นเต็มเวลานะครับผมโอกาสยิงฝั่งตรงข้ามเก้านะครับผมเซฟไปสองครั้งนะครับโอ้โห ที่เหลือก็จะเป็นการเซฟแบบไม่ตรงกรอบอะไรอย่างนั้นนะประมาณนั้นนะ และเกมถัดไปครับคุณผู้ชมอยู่กันในศึกพรีเมียร์ลีกเจอกับแอสตันวิลล่าครับก็จะไปก็ไปเลยพร้อมๆกันเลยครับฝั่งเรานะครับคุณผู้ชมนักเตะก็นักเตะชุดใหญ่จะน่าจะเต็มเช่นเคยเลยครับส่วนหน้าของแอสตันวิลล่าครับกองหน้าเป็นโอลิวัตกินครับกองกลางตัวรุกคูตินโญ่ครับปีกขวาบูเอนเดียปีกซ้ายครับผมอาจารย์ยังนะครับผมกองกลางตัวรับมีคาบาร่ากับแม็กกินครับกองหลังไทโรนมิงจับคู่กับดิเอโก้คาร์ลอสครับแบ็คขวาเปเรร่าแบ็คซ้ายครับผมดีนและโกครับผมโอเซนครับโอ้โหเพิ่งเจอกันที่สวีเดนมาเจอกันอีกแล้วครับก็เป็นก็ไปลุยพร้อมกันเลยดีกว่าครับผมไปฮะ มาครับคุณผู้ชมว่าเกมนี้เรามาเยือนครับผมอยู่ที่บ้านของแอสตันวิลล่าครับผม นี่ฮะอยู่ที่วิลล่าปาร์คครับผม ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่ง subscribe ด้วยนะครับผมใครที่ยังไม่กดครับรบกวนนะขอคนละหนึ่งจึกด้วยนะครับ มาดูครับว่าเกมนี้ลงกาต้องทำอะไรกันบ้างนะครับผมเรตติ้ง เจ็ดจุดห้า เท่าเดิมครับหลีกเลี่ยงความพ่ายแพ้ครับแล้วก็เซฟให้ได้มากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับผมโอเคไปครับพร้อมแล้วก็ไปเลยกันเลยครับ มาและบอลจังหวะนี้อยู่ที่กามาร่าครับจ่ายมาต่อที่วัตกินโอ้โหแล้ววัตกินหลุดมาครับผมจังหวะนี้วัตกินตบมาให้ที่อาจารย์ยังและอาจารย์ยังมาต่อให้ที่ของดีน ดีนเอาไงฮะดีนตัวนี้จ่ายมาต่อที่อาจารย์ยังโอ้โหโดนตัดไปครับอาจารย์ เอาแล้วจังหวะนี้ครับผมบอลมาที่อาจารย์ยังและอาจารย์ยังเลือกยิงเลยจังหวะนี้โอ้โหลงกาเซฟได้ครับ โอเดกาดโยนข้ามมาครับผมบอลลงมาให้ที่โบโยซาก้า และซาก้าตบคืนมาสวยครับจอร์จินโยต่อมาที่ซาก้า และแทงมาจังหวะนี้ครับบอลมาที่มาตินโอเดกาดโอ้โหพลิกมาสวยและตรงข้ามมีทางด้านของเชซุสรออยู่ครับแต่บอลคืนมาต่อที่ ซาก้าแล้วมาจังหวะนี้โอ้โหสวยงามโอ้โหโอ้โห หนึ่งศูนย์ครับ โอ้โหแล้วจังหวะเมื่อกี้ที่มองไกลๆไม่ใช่เชซุสนะครับผมผมดูผิด สวยงามครับ นี่ครับบอลจังหวะนี้ดูครับผม บอลตบมาสวยฮะแล้วบอลมาที่ซาก้าตบมาจังหวะนี้โอ้โหเตียโก้ยืนโล่งๆเลยครับ บวนเดียจังหวะนี้เอาไงครับบวนเดียจ่ายคืนเพื่อนจ่ายคืนเพื่อนออกข้างแล้วก็ตบคืนเพื่อนมามาที่แบ็กกินแล้วมาตอนนี้วัดกินยิงลูกนี้โอ้โห ไอ้ แม่งยิงไปทางนู้น โอ้โหเรียบร้อยแล้วหนึ่งหนึ่งเลย โอ้โหนี่ครับบอลจังหวะนี้ดูครับ โอ้บอลตกมาแม็กกินแล้วดูยิงครับโอ้โหสวยจริงครับ บอลมาต่อที่โบโยซากาครับผมจังหวะนี้จ่ายเข้ากลางมาที่ลีนอร์แมนนอร์แมนจ่ายมาต่อจังหวะนี้มาร์ติเนลลี่ครับผมและจังหวะนี้แม็กกินดักได้ครับ และบอลมาต่อที่บูเอนเดียครับผมบูเอนเดียจังหวะนี้เห็นโอลิวัตกินอยู่ตรงกลาง แต่เลือกจะไม่ยังไม่ใจเพื่อนครับและบอลวิ่งมาเป็นจังหวะนี้เปิดมาลูกนี้แล้วโขกมาแล้วก็ไม่มีอะไรครับผม มาต่อฮะที่ จอร์จินโญ่ครับ จอร์จินโญ่แทงขึ้นมาข้างบนครับต่อมาให้ที่ทางด้านของมาร์ติเนลลี่ และแทงมาให้ที่ของทางด้านของโอเดกาดและต่อมาจังหวะนี้มาให้ที่ลีโนแมนแล้วมาต่อจังหวะนี้เชสุดยิงโอ้โห สอง หนึ่งครับ สุดจัดนะกาเบรียลเชซุส นี่ครับบอลจังหวะนี้ครับผมจ่ายกันไปจ่ายกันมาครับผมโอเดกาดมาต่อให้ที่ลีโนแมนแล้วตบมาอย่างนี้โอ้โหเชซุสยิงคมๆครับ ไปต่อจากนี้สวยงามครับมาที่ลีโนแมนนอแมนแทงมาอยู่ที่เชซุสหลุดครับเอาละเราจะ มั่นใจเชซุสได้หรือเปล่าแล้วเชซุสเลือกออกข้างเฉยเลยครับโอ้ไม่วิ่งไปต่อไม่ดื้อครับจากนี้เชซุสมาให้ที่แล้วจอร์จิโยยิงโอ้โห โอ้เส้นเซฟได้ครับเหนียวจัดบอลมาต่อที่คูตินโย คูตินโยแทงออกข้างมาที่อาจารย์ยังอาจารย์ยังจ่ายมาที่วัตกินแล้ววัตกินมาต่อเจ้านี้และเจ้านี้ยิงทางนี้แน่เลยโอ้โหกูว่าแล้วแม่งไม่พุ่งโอ้โห มันไม่พุ่งวะ ว่าแล้วแม่งต้องยิงขวา โอ้โหนี่ฮะ บอลมาแบบนี้ดูครับเนี่ยมันไม่พุ่งอ่ะโอ้โห คูตินโญ่ จ่ายออกข้างมาจันยังคูตินโญ่ แทงมาจุดนี้ครับมาที่จันยังอีกที จันยังจ่ายมาให้ที่ของดีนดีนแทงมาจุดนี้บอลมาที่โอลิวัตกินและมาแบบนี้มาที่โอ้โห ไอ้เหี้ยเซฟไม่ไม่ได้พากเลยครับเซฟก่อนเลย โอ้แล้วก็เปลี่ยนตัวเลยครับผม จังหวะนี้ลงกาออกครับผม ส่งได้ของแรมสเดลลงมาแทนครับ นี่ฮะเกมนี้เรตติ้ง หกจุดหนึ่ง เท่านั้นครับผมแล้วก็โอกาสยิงฝั่งตรงข้ามห้าครั้งเซฟไปสองครับที่เหลือแม่งเข้าประตูชิบหายจริงๆและก็จบด้วยสกอร์เสมอครับผมสองประตูต่อสองครับ เกมสุดท้ายของคลิปนี้ครับคุณผู้ชมอยู่กันในศึกยูฟ่ายูโรปาลีกเจอกันกับยูเวนตุสนะครับผมก็จะไปก็ไปลุยพร้อมกันเลยครับรอบแปดทีมสุดท้ายแล้วครับผมไปฮะ ฝั่งเรานะครับผมนักเตะก็เป็นชุดใหญ่จะน่าจะเต็มเลยนะครับผมส่วนหน้าของยูเว่ครับกองหน้าคีนจับคู่กับมิลิกครับกองกลางสองตัวมีเตเลมันจับคู่กับโทมัสเลอร์มาครับกองกลางตัวรับเป็นโลคาเตลลี่ครับผมปีกขวาเป็นเออเบอร์เรนเกอร์ปีกซ้ายเคียซ่าครับกองหลังมีมาร์ติเนสเบเมอร์แล้วก็โบนุชชี่ครับและโกครับผมเชสนี่ครับก็จะไปก็ไปลุยพร้อมกันเลยครับโอ้โหฝั่งท่านยูเว่นี่นักเตะโหดๆทั้งนั้นเลยนะครับผมไปครับ มาครับคุณผู้ชมเกมนี้อยู่กันที่อิมิเรตสเตเดียมครับบ้านของ ทางด้านของอาร์เซนอลครับ อ่าแล้วลูกข้างหลังนั่นโอ้โหองลีครับผมอย่างเท่ มาครับมาดูครับเกมนี้ลงกาต้องทำอะไรกันบ้างครับพอกลับมาเล่นในบ้านนี่ฟอร์มไม่ดีเลยนะครับผม เรตติ้ง เจ็ดจุดห้า ครับผมแล้วก็หลีกเลี่ยงความพ่ายแพ้แล้วก็โดนยิงน้อยกว่าหนึ่งประตูครับผมโอ้โหไปครับไปพร้อมแล้วก็ไปลุยกันเลยครับ พอเล่นกับอาร์เซนอลแล้วฟอร์มไม่ดีเลยพอไปอยู่อังกฤษแม่งโอ้โหเซฟเอาเซฟเอาเซฟอุตลุด บอลมาที่โอเดการ์ดครับมาให้ที่เชซุส และเชซุสเจ้านี้มาต่อเจ้านี้มาที่ซาก้าและซาก้าเจ้านี้เอาไงฮะม้วนตบมาต่อให้ที่ได้โอเดการ์ดและมาที่ปาติลี่เชเชซุสยิงโอ้โหเรียบร้อยครับผม หนึ่งศูนย์ อย่างรวดเร็วครับผมโอ้โหสุดจัดจริงๆ นี่ครับดูครับบอลจังหวะนี้ซาก้าตบมาต่อที่โอเดการ์ดครับแล้วมาที่มาติเนลลี่จบที่เชซุสครับ โอ้โหโหสุดยอด บอลมาที่มิลลิกครับผมจ่ายมาต่อให้ที่คินและมาที่เลอมา เลอมาจังหวะนี้แทงมาต่อให้ที่ทางด้านของมิลลิกครับและมาที่เตเลมันต่อมาทีนี้มาที่เบเรนเกอร์และเบเรนเกอร์จังหวะนี้เอาไงครับผมเบเรนเกอร์พาขึ้นมาแล้วตบมาจังหวะนี้บอลมาที่มิลิกแล้วมาที่เตเลมันเตเลมันยิงเลยฮะลูกนี้โอ้โห ติดเพื่อนครับ และโยนข้ามมาต่อครับบอลจังหวะนี้ลงมาให้ที่เบเรนเกอร์ เบเรนเกอร์เอาไงครับเบเรนเกอร์จังหวะนี้ จ่ายมาให้ที่ด้านของมิลิกและมิลิกตบมาตัวนี้โอ้โหลงกากระโดดเซฟเลยครับตัวนี้ไม่ยอมครับโอ้โห คีนคืนมาครับบอลมาที่โลคาเตลลี่ครับ และต่อมาจากนี้มิลิกมาให้ที่เลมามิลิก และมิลิกจังหวะนี้เพื่อนวิ่งมาแล้วบอลมาที่เคียซ่าเคียซ่าแทงมาจากนี้และยิงลูกนี้ก็โอ้โหลงกาบอกสบาย ไม่ได้ตบคืนมาที่เตโก้และแทงมาจากนี้เชซุสคืนมาเตโก้อีกทีมาติเนลลี่อีกทีครับ มาติเนลลี่ตบมาที่เชซุสและเชซุสจะจ่ายมายังเข้าทางเตโก้และเชซุสจังหวะนี้โอ้โห รับลูกมาก็ยิงติดครับ บอลมาต่อที่มิลิกครับจ่ายมาให้ที่โทมัสเลมา และเลอมาจังหวะนี้เอาไงฮะยึกยักซักผ้าเลอมา ยิงไกลเลยครับลูกนี้โอ้โห ก็ไม่มีอะไรครับผมไม่ต้องกรอบ และจอร์จิโญ่จังหวะนี้โดนเสียบครับผมโอ้โหเป็นลูกฟาวเลยครับและจังหวะนี้โดนใบใบจานวิ่งมาแบบนี้ใบ ใบไม่โดนไอชี้ โอ้โหเสียบเต็มๆแบบนี้จานบอกไม่โดนเจริญพร อ่าแล้วโอเดกาดครับผมจังหวะนี้ครับ บอลระดับยากสุดนะโอเดกาดต้องยิงเข้าแล้วไหมโอ้โหไม่เข้า เลอมาม้วนมาครับผมจังหวะนี้และไปเองก็เลอมาออกข้างมาก่อนมาที่เคซ่าและเคซ่าเจ้านี้โอ้โหเห็นเพื่อนยืนตรงกลางว่างแต่เลือกพลิกแบบนี้ก็ยากแล้วครับ แต่บอลยังมาต่อได้มาให้ที่มอยเซคีน และมาต่อจากนี้มาที่คอสติกแล้วมาที่เมลิกยิงลูกนี้โอ้โหลงกาเซฟได้จ้า
Reflexes are so good there.
แล้วบอลมาต่อครับจังหวะนี้มาให้ที่เตเลมัน เตเลมันมาให้ที่ทางด้านของโลคาเตลลี่แล้วยิงไกลเลยจังหวะนี้ลงกากระโดดเซฟสวยๆไป แล้วบอลมาที่ลีนอร์แมนครับแทงมาต่อให้ที่โอเดกาดจังหวะนี้มาให้ที่เชซุสและเชซุสแทงมาครับผมบอลมาที่เตโก้คืนมาที่เชซุสที่เตโก้อีกทีแล้วมาที่โอเดกาดยิงลูกนี้โอ้โหเชสนี่ครับปัดได้ และอาร์เซนอลเปลี่ยนตัวเลยครับผมเอาทางด้านของซินเชนโก้ลงมาแทนเทียนี่ครับ ฝั่งตรงข้ามเอาป็อกบาลงมาแทนโลคาเตลลี่ครับผม ยังได้บอลอยู่ครับคีนและแทงมาจากนี้บอลมาต่อให้ที่พอป็อกบาป็อกบาจากนี้ยิงลูกนี้โอ้โหชนเสาและเกือบโดนซ้ำโอ้โหรอดไปครับเย็ดเค และบอลมาต่อที่มอยเซคีนครับคีนออกข้างมาก่อนให้ที่ทางด้านของคอสติก คอสติกจังหวะนี้เอาไงครับผมจะจ่ายให้ใครครับมาที่พอปอกเด้งปอกเด้งยิงจังหวะนี้ก็โอ้โหลงกาเซฟอีกแล้วจ้า เบเมอร์จังหวะนี้พาวิ่งมาทดเวลาสองนาทีใกล้จะหมดเวลาแล้วบอลมาต่อที่คีนมาให้ที่พอปอกเด้งปอกเด้งมาอีกแล้วปอกเด้งจังหวะนี้จ่ายมาและยิงจังหวะนี้โอ้โห ไม่เข้าครับ และก็หมดเวลาครับผม โอ้อาร์เซนอลชนะยูเว่ด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ โอ้โหแล้วฟอร์มของลงกาเกมนี้ โคตรดี
Deserve to win, but it's a really tight game.
ครับ สุดจัดประหลัด บอก
That touch more quality when it matters, and I would still fancy them to go through in the second leg.
และมาดูสถิติส่วนตัวของเกมนี้ครับผมค้างครับจบเลยครับ <laughs> มาครับคุณผู้ชมและเรามาอัพ skill เพิ่มเติมกันหน่อยดีกว่าครับตัวเราจะได้แบบเก่งขึ้นนะฮะนี่เลยครับเราจะอัพสอง skill นะครับผมอันแรกเป็น GK Handling นะครับผมจะได้ใช้มือดีขึ้นนะครับก็คือรับบอลติดมือมากขึ้นนั่นแหละครับและอีกอันหนึ่งครับผมนี่ฮะใส่ไปให้เต็มเลยครับ GK Diving ครับและจังหวะนี้ฮะร้อยสองแล้วครับโอ้โหพุ่งยับยับบอกเลยพุ่งยับยับครับ โอเคครับคุณผู้ชม part นี้ก็เอาไว้เป็นประมาณเท่านี้แล้วกันนะครับผมก็เป็นยังไงบ้างครับคุณผู้ชมชอบกันหรือเปล่าครับก็ถ้าชอบนะก็ลืมนะช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของช่อง SacrificeGamer นะครับบอกเลยว่าเดี๋ยว part หน้านี่เดือดแน่นอนครับเราจะอยู่กันในศึกลอนดอนดาร์บี้แมตช์ด้วยนะครับแล้วก็จะต่อกันด้วยเชลซีนะครับแล้วก็น่าจะเป็นแมนเชสเตอร์ซิตี้เลยนะครับถ้าจำไม่ผิดนะก็เดี๋ยวยังไงก็เดี๋ยวมารอติดตามครับสำหรับ part หน้าครับ part นี้ขอลาไปก่อนครับคุณผู้ชมแล้วเจอกันนะครับ